ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้วห่างหายไปหลายวันนะคะ ตอนนี้เนาะเข้าเรื่องเลยบีจะพาทุกคนมาเก็บราสเบอร์รี่นะคะ อันนี้คือราสเบอร์รี่สวน ซึ่งจะ ต่อกิโลประมาณสิบยูโรต่อกิโลนะคะ คือมันเยอะมาก นู่นไปถึงตรงนู้นเลยคือแบบหลายแถวมากๆ จริงๆแล้ววันนี้บีมากับพี่สาวพี่ติ๊กนะคะ พี่สาวพี่ติ๊กอะไปเก็บบลูเบอร์รี่ จริงๆแล้วบีก็ไปเก็บบลูเบอร์รี่มาเหมือนกันเดี๋ยวให้ทุกคนดูนี่ค่ะ เขาฮามากเลยพี่ติ๊กบอกบีว่าเออเธอไปเก็บอะแค่หนึ่งลิตรก็พอนะ ทุกคนจะให้บีทำยังไง คือเรามาถึงถิ่นมันแล้วอะแล้วให้เก็บลิตรเดียว เออจริงๆของเก่าก็ยังเหลืออยู่ประมาณลิตรนึงเนี่ยแหละเออบีก็เก็บไปเพิ่มนะคะ คือแบบมีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูให้ดูกันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูด้วยว่า พี่สาวพี่ติ๊กอะเก็บได้เยอะแค่ไหนนะคะ พี่สาวพี่ติ๊กบอกว่าเออบีถ้าจะไปเก็บราสเบอร์รี่เธอก็ไปก่อนเลยเพราะว่าสวนบลูเบอร์รี่มันอยู่ข้างหลังไงทุกคนเออพี่สาวก็ เก็บนะคะยังเก็บต่ออยู่นะ แต่ว่าบีพอแล้วสำหรับบลูเบอร์รี่นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บราสเบอร์รี่นะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะให้ดูว่าลูกใหญ่ขนาดไหนแล้วตอนนี้คือแบบสุกแบบเยอะมากมันต่างกับไอ้คลิปที่บีถ่ายให้ดูก่อนหน้านู้นนะเออคือต่างกันเลยตอนนั้นนะมันยังมีดิบๆใช่ไหมแต่ตอนนี้คือแบบสุกมาก แล้วคราวนี้บีก็คุยเรื่องที่ทำงานกับพี่สาวพี่ติ๊กเนาะบีก็เลยไม่ได้มีเวลาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเออทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันจ้า นี่นะเราก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> งงไหมคือบีอะเอาใส่ถุงเพราะว่าอะไรเอ่อถังอะมันหนักไงทุกคนก็เลยใส่ถุงก็จะเก็บง่ายกว่าเนาะแต่ว่าก็ไม่เละนะทุกคนขออภัยยกอีกรอบหนึ่งดูนะคะ เออก็ไม่เละนะก็โอเคนี่วางเบาๆ โอเคนี่เดี๋ยวมาดูลูกเลยมันจะมีแบบฝั่งซ้ายมือหน่อยนึงนะคะที่เป็นลูกเล็กๆเพราะว่าลูกเล็กมันจะหวานหวานแบบ หวานมีรสชาติที่บีชิมกับพี่ปาไปอะฝั่งนี้นะคะจะมีนิดเดียวที่เป็นลูกเล็กแต่คือนอกนั้นนะทุกคนคือแบบ อันนี้ลูกเล็กปนมาแต่คือนอกนั้นนะคือแบบดูลูกเขาสิ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มากเลยนี่เนาะ ใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวบีจะวางแล้วเปิดปากถุงแล้วก็วางไว้ตรงนี้แหละต้องมีน้ำด้วยนะตอนนี้อากาศที่ฟินแลนด์ทุกคนคือแบบ โอ้ยน่าสงสารคนแก่มากแล้วก็ที่ฟินแลนด์หลายบ้านไหมไม่มีแบบว่า เครื่องปรับอากาศเนาะร้อนมากๆเลยบีก็เลยต้องเอาน้ำมาด้วยนะเดี๋ยวเป็นลมนะคะเดี๋ยวขาดน้ำโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บ ราสเบอร์รี่กันเลยเอาว่าแล้วก็ชิมก่อนเนี่ยตอนนั้นอะที่มาบีไม่ได้เก็บไงเพราะว่า มันกำลังจะเริ่มสุกแต่ตอนนี้คือแบบ ดูต้นหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมกันคือตอนนี้มันหวานแบบหวานเจี๊ยบเลยอะเออมันไม่ได้แบบว่าอมเปรี้ยวอมหวานแล้วนะนี่นะคะนั่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นนี้เก็บให้หมดนี่ดูฉ่ำฉ่ำมากชิม ชิม อืม ดี ชิมก็คุ้มแล้วอ่ะ เลย นี่ทุกคนดู อันนี้คือลิตรหนึ่งนะคะ ลิตรหนึ่งดู โอ้โห เก็บตรงนี้ก็เต็มเลยไหมเนี่ยดู โอ้ยทุกคน ดู นี่นะคะ หลายคนถามว่าพี่บีที่เมืองไทยมีที่ไหน ก็มีคนบอกแล้วเนาะ เดี๋ยวจะบอกซ้ำอีกทีนึงนะคะ ที่เพชรบูรณ์ เออ นี่นะคะ แล้วก็ถ้าบ้านใครสวนใครนะคะ ปลูกราสเบอร์รี่ให้คนเข้าไปเก็บได้ คอมเมนต์มาเลยนะคะ เนาะ คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ตรงช่องแสดงความคิดเห็นเนาะ คอมเมนต์มาบอกกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีลูกค้าไปอุดหนุนนะคะ นี่ เพราะว่าหลายคนนี่อยากไปเก็บแบบฟินๆแบบบี อืม นี่ทุกคนดู โอ้โห ดู มันฟินมากเลยนะ มันหวานแบบ โอ้ยหวานฉ่ำ ไม่รู้จะหวานยังไงแล้ว นี่ ดู นี่ขนาดนี้เก็บแป๊บเดียวในต้นเดียวเนี่ย เพราะถ้าเราเอาไปกินแบบหลายวันอะไรเงี้ย คือมันไม่ควรที่จะเก็บฉ่ำเยอะ แต่ว่าตอนนี้คือมันสุกจัดไงทุกคน สุกจัดนี่ ชิม เราจะชิมบ่อยๆก็ได้ เพราะว่าสวนเราเอง ใช่หรอ หวานมากเลยหวานหอม หมดแล้วเมื่อกี้ ไปต่อ นี่ดูข้างหน้า โอ้โห ทุกคน เยอะมาก แล้วต้องมีแต่ลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลย อ่ะ บีนั่งเก็บตรงนี้แหละ อืม ไม่รู้จะเอาเก็บตรงไหนก่อน อันนี้คือฉ่ำมากอะ โอ้โห ทุกคนฉ่ำแบบ โอ้อยากให้เก็บ อยากให้มาเก็บด้วยกัน อยากให้มากินด้วยกัน นี่นะคะ ไอ้ลูกแบบเนี้ยเราก็เมิน เพราะว่านี่ยังไม่สุกเท่าไหร่ นี่นะจ๊ะ เนี่ยถ้าจับดูแล้วแบบดึงยากๆเป็นแข็งๆเงี้ย ก็เนี่ยนะคะ ขาวๆเห็นไหมข้างในอ่ะ ไอ้แบบนี้เราก็กิน เราจะไม่เก็บกลับ อืม นะฮะ ฟิน เออ จับนิ่มๆนะโอเค ดึง จับแล้วดึง นี่ค่อยๆลูด เพราะว่าถ้าบีบแรงเงี้ย มันจะแตก นี่นะ เนี่ยถ้าเราเก็บประมาณเนี้ยกำลังดี เนี่ยค่ะ เพราะว่าไม่สุกฉ่ำมาก แล้วก็เดี๋ยวมันจะไปสุกในตู้เย็นอีก สุกในถัง สุกในตู้เย็นอีก นี่ อันนี้ถือว่าฉ่ำมาก ทุกคนดู ดู ฉ่ำมาก เอาไหนล่ะ กล้องโฟกัสเนี่ย ฉ่ำกินอันเนี้ย โอ้ หวานเลี่ยนเนี่ย มันหอมมันเนาะ มันหอม อืม อันนี้คือพันธุ์เมารินมะแกะนะคะ ที่บีเคยบอกไปนั่นแหละ เมารินมะแกะ โอ้เยอะ เยอะได้อีก นู่น นู่น ไหน มุดเข้าไป มุดเข้าไป นี่จ้า โฟกัสค่ะ นี่ โอ้โห ดู เอาไหนล่ะ กล้องทุกคนขออภัยนะคะ ทุกคนขออภัยนะคะ ไหนล่ะ โอ้ นี่เขาถือว่ามาเก็บด้วยกันจริงๆ นี่ นี่เราก็ข้ามไปฝั่งนู้นเลยจ้า โอ้ ฝั่งนี้ก็เยอะ แต่มือมันก็เอื้อมไปฝั่งนู้นนะเนาะ นี่ โอ้นี่ฉ่ำมาก เดี๋ยวอันนี้ต้องกิน นี่ อืม กระป๋องเอาจะเต็มแล้วโอ้ โอน พี่สาวพี่ติ๊กมา
Mm.
ช่วยไปอยู่ พี่ติ๊กมา พี่ สาวพี่ติ๊กมาแล้ว
Tulee vähän sun maha kipeä.
เอ Vattu kyllä pystyy syödä vaikka kuinka.
Mutta sä söit niin monta mustikkaa.
<laughs> Joo, mutta äsken mä söin mustikoita, niin eikä tulee huhhuh. Ylikypsä jo.
Niin varmasti täällä on jo ylikypsiä.
Oi oi. Joo. Dyy. Dyy. Mm.
Mutta on täällä sitten sellaisiakin, jotka vielä ihan silleen pienellä vedolla ei lähde pois tästä, että
Mm.
nehän ei ole vielä ihan kypsiä.
Joo.
Näillä ei ole.
Oho. Mm. Mm. Uh. Kyllä kun syö vadelma, niin ei voi lopettaa ihan oikeasti. Väin mättä ja mättä ja mättä.
No mitä syö vadelman, niin
Niin ei voi lopettaa. <laughs> Mm. พี่สาวไปติ๊กเก็บให้ Noin. Joo.
Syömään vadelma.
Oi että. Oi että. เยอะมากทุกคนเยอะมาก เยอะมากมาดูพี่สาวพี่ติ๊ก Noin, hyvä. Kato, meillä on samanlainen. ดื้อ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  นี่ หมูมินหมูมิน เอาโอ้โห ดูจ้ะโอ้เยอะ เยอะ Joko vesi loppu?
Joo. Ei
Joo.
Ja tiedätkö, mitä nämä vadelmat maksaa?
Eikö se, jos ei yhdeksän, niin kymppi. Kerää se itselleen vai? Okei. Se voi olla sama hintainen. โอ้ยทุกคนเยอะมาก เยอะมาก เนาะแป๊บเดียวเนี่ยจะเต็มแล้ว โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ต้นนี้หวานหวานสุด หวานสุดๆอันนี้คือฉ่ำมากดูค่ะ ฉ่ำกิน อืมโอ้เรียน ไม่ไหวนี่ต้องเอานี้ นี่กำลังกำลังสุก เอ้าทำไมเล็บบีเป็นอย่างนี้ขาดวิตามินนะเนี่ยดู โอ้ แต่ก็ยังว่านะล้างมือบ่อยนะช่วยหมอไงล้างมือบ่อย แห้ง อืม ฟังนะคะเสียง ฟังนะคะเสียง โอ้โหฝั่งนู้นดูดูลูกนู้นดิโอ้เบลเลอร์ ไม่รอดนี่ นี่ไงอันนี้กินให้ไม่สวยอะ ไปหนุนไปหาพี่สาวพี่ติ๊กโอ้โห ลืดปัดแก ลืดปัดแก ไปพี่สาวบอกถ่ายได้นะ ไม่เป็นไรไม่เหมือนพี่ติ๊กนะ พี่สาวกับน้องชายต่างกันมาก พี่สาวนี่แบบสบายๆน้องชายนี่กลัวกล้อง วิ่งหนี วิ่งหนี ดีนะ Kiitos No kohta tulee täyteen. Huh, että paljon. Huh, เยอะมากเลยทุกคน Joo, todella isoja. Iso หมายถึงใหญ่ทุกคนดูพี่สาวก็บอกอุ้ยใหญ่มากเลย ใหญ่มาก Joo on. ใหญ่ทุกคนใหญ่ ลูกใหญ่ดูในกล้องทำไมมันเล็กๆอืม อืมดูสิ ดูสิจ๊ะ โอ้ขอโทษขอโทษค่ะขออภัยค่ะ มือโดนกล้อง รีบกะ ราสเบอร์รี่นุ่น บีบชีก็เละ เข้าปาก ไปให้พี่สาวเก็บดีกว่าเราไปดู อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ถึงอะดูลูกเบลเลอร์ อืม โอ้โห อืม อืม นี่ โอ้โหเดี๋ยว เก็บจ้ะเก็บ โอ้โห สุดสุดสุดอันนี้ไปแล้ว อันนี้ได้ เดี๋ยวนะคะโอ้โหเดี๋ยวไหนไหนล่ะนี่ อันนี้ได้อุ้ยอันนี้ร่วงเดี๋ยว ร่วงมันได้หรือเปล่าร่วงสองด้วย เบลเลอร์เลยทุกคนดู ร่วงสองเดี๋ยวเอา อืม ที่นี่มันก็ไม่มีขี้หมาขี้แมวหรอกนะคะนี่ <laughs> นี่อันนี้ก็ร่วงไปหนึ่งเมื่อกี้โอ้โหดู อันนี้มีตัวเอ้าแมงมุมอยู่ข้างในได้ได้ดู ดีมากโอ้โหดีมากนี่จะเต็มนะ อืม ดูข้างใน ฉ่ำเลย อันนี้กินนะเนี่ย โอ้ฉ่ำเกินเนี่ย แบบนี้กิน โอ้เยอะมาก โอ้ tosi paljon.
Kyllä täältä vielä saisi ihan vadelmaa.
Lisää. Joo. Joko vai vähän vielä? <laughs>
En tiedä. Paljon.
Pikkasen. Laitetaan ihan täyteen. On se maistanut jo? <laughs> En edes apua.
Ei
Mm.
ole yhtään.
Mm.
Mm. Tuntuu, että taas mä
Kato. Todella iso.
Tämä on todella iso.
Huhhuh.
Täälläkin on täällä alla.
Niin,
Muistatko kun äidillä oli silloin siellä
tos. Joo, Matin kujaa, joo.
Matinkujalla, niin, mm, niin tota,
Kyllä.
siellähän oli tosi, tosi iso.
Niin, Peppikin tykkää. <laughs> Joo. Mm. Niin. โอ้ยใต้ใต้คือแบบ ลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลยทุกคนดู ใต้ต้นมันอะ เราหากินใต้ต้นเนี่ย ดูส่องขึ้นไป <laughs> เนี่ยถ้าลูกแบบว่าสีแบบสีแดงช้ำเงี้ยก็ เริ่มไปละ อันนี้เราต้องเก็บเข้าปาก พี่ว่าไปกินเยอะจัด เออ บลูเบอร์รี่พุ่มบีก็กินเยอะไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า มันเป็น FODMAP เนาะบีก็เขาให้กินนิดเดียว เออแต่คือเรามาถึงถิ่นนะเราจะกินนิดเดียวได้เหรอ ไม่ได้โลภเลย อือสวยงาม โอ้ ไปเดี๋ยวเราไปหาพี่สาวพี่ติ๊กโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เห็นไหม มันก็ไปไม่ได้เนี่ยมันก็ไปไม่ได้เนี่ย เนี่ยล้นแล้วมั้งเนี่ยอยู่ในมือนางเต็มแล้วมั้งป่านเนี้ย นี่ โอ้ เนี่ยคือเรามองจากอย่างเงี้ยไม่เห็นนะเราต้องแบบว่านั่งส่องอะแล้วมันจะมีแบบลูกใหญ่ๆโอ้โห โอ้โอ้ no โอ้โหเดี๋ยวนะคะเข้าไปเลยนู่น นู่น ลุยเลยในพงหญ้ามีแต่ลูกใหญ่ๆ อันนี้คือแบบว่ามันอยู่ในร่มไงทุกคนมันก็เลยแบบได้น้ำได้เนื้อ นะคะมองไม่เห็นใช่ไหม บีก็ยังมองไม่เห็นเลยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะโอ้โหนู่น โอ้ยดูสิ อืมโฟกัส เอ้าไม่โฟกัสก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่โฟกัสก็ไม่เป็นไรโอ้เดี๋ยวนี่ โอ้พอละ โอ้โหเก็บเสียตังค์นะคะเก็บเสียตังค์นะนี่ เอ้าล้น <laughs> Ihan just sopiva vai vähän. Eiköhän. Eiköhän nyt myö lähdetään. ไปทุกคนไปชั่งดูสิ ว่าเสียเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเราอะ